มองเห็นภาพนี้เป็นยังไงบ้าง มีใครเห็นเป็นเส้นเบี้ยวหรือว่าบางส่วนมืดดำไป อาจบอกว่าคุณกำลังมีโรคจอประสาทตาเสื่อมอยู่ สวัสดีค่ะ หมออุ๊ยค่ะ จักษุแพทย์ประจำร้านแว่นตา The Next ทราบไหมคะว่าโรคจอประสาทตาเสื่อมตามอายุ เป็นสาเหตุหนึ่งของการสูญเสียการมองเห็นถาวรของประชากรกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนทั่วโลกค่ะ ซึ่งการรักษาเนี่ยช่วยได้แค่ชะลอนะคะ แต่ยังไม่สามารถทำให้การมองเห็นเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้ สาเหตุของโรคเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่อายุที่มากกว่า ห้าสิบ ปี อ้วน มีความดันสูง สูบบุหรี่ แล้วแสงสีฟ้าเนี่ยมีผลต่อจอประสาทตาจริงหรือไม่ จริงๆ แล้วเนี่ยแสงสีฟ้าเป็นความยาวคลื่นหนึ่งของแสงทั่วไปที่ตาเรามองเห็นนะคะ พบว่าแสงสีฟ้าเนี่ยที่มาจากแสงอาทิตย์จะส่งผลเสียต่อดวงตาของเรา เช่นอาจจะทำให้เกิดโรคต้อกระจกได้ค่ะ หรือส่งผลต่อการหลับตื่น หรือว่านาฬิกาชีวิต หรืออาจจะทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมแย่ลงกว่าเดิมได้ค่ะ แต่ยังไม่มีข้อสรุปของแสงสีฟ้าที่ออกมาจากจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ว่าก่อโรคกับดวงตา เพราะว่าแสงสีฟ้าที่มีผลต่อเนื้อเยื่อตาเนี่ยจะต้องมีความเข้มมากกว่า สาม ไมโครวัตต์ ในขณะที่แสงสีฟ้าที่ปล่อยจากจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ถึง หนึ่ง ไมโครวัตต์เลยค่ะ แต่ที่หลายคนกังวลเพราะว่าโลกในปัจจุบันเราเนี่ยเราใช้เวลาอยู่กับหน้าจอเป็นเวลานานค่ะ เลยทำให้ expose ต่อแสงสีฟ้าแล้วก็สะสมเป็นปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีรายงานในปี สองพันสิบแปด ว่าแสงสีฟ้าเนี่ยสามารถผ่านทะลุดวงตาส่วนหน้า แล้วก็ตรงเข้าสู่จอประสาทตาได้ค่ะ ซึ่งอาจจะมีผลต่อเซลล์ที่จอประสาทตา แล้วก็ทำให้หน้าที่การทำงานเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิม การใช้เลนส์กรองแสงสีฟ้าเนี่ยช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมได้จริงหรือไม่ ยังไม่มีหลักฐานที่เพียงพอว่าที่จริงแล้วเนี่ยเลนส์กรองแสงสีฟ้าช่วยกันจอประสาทตาเสื่อมได้จริงหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่ามีผลเสียไหมหากเราจะใช้เลนส์ตัวนี้ก็ไม่ได้มีข้อเสียนะคะ แต่กลับมีข้อดีบอกว่าช่วยลดอาการปวดตา ปวดหัว รวมถึงทำให้การนอนหลับเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วถ้าต้องการอยากลดผลเสียจากแสงสีฟ้าเนี่ยทำได้ยังไงบ้างนะคะ อันแรกเลยก็ควรลดชั่วโมงการใช้งานหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็เลี่ยงการใช้งานก่อนนอน สองถึงสาม ชั่วโมง อาจจะหาฟิลเตอร์หน้าจอนะคะ ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าที่ผ่านออกมาได้ หรือว่าเลือกเลนส์เรียกว่า anti reflective นะคะ เพื่อช่วยลดแสงฟุ้งแล้วก็เพิ่ม contrast ได้ค่ะ จะเลือกเลนส์กรองแสงสีฟ้าที่ดีเลือกยังไง ข้อหนึ่งนะคะ ชนิดของเลนส์เนี่ยถ้าหากเป็นเลนส์ที่สีเหลืองที่ติดมากับแว่นสำเร็จ บางตัวเนี่ยเนื้อพลาสติกอาจจะได้คุณภาพไม่ดีนะคะทำให้การมองเห็นบิดเบือนไป มีการปวดตา แล้วก็คุณภาพในการกรองแสงสีฟ้าเนี่ยอาจจะน้อยกว่าได้ค่ะ ดังนั้นควรเลือกแบรนด์เลนส์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานค่ะ ข้อสองนะคะ เทคโนโลยีในการกรองแสงไม่ใช่ตัดแสงค่ะ เพราะว่าแสงสีฟ้ามีทั้งชนิดที่ดีที่จะช่วยให้เราเนี่ยอารมณ์ดีสดชื่น หลับตื่นเป็นเวลา ส่วนชนิดที่ไม่ดีเนี่ยเลนส์ก็ควรจะกรองออกไปนะคะ เพื่อให้แสงสีฟ้าที่ดีเท่านั้นเนี่ยเข้าสู่ดวงตาของเราค่ะ ข้อที่สามค่ะ ความใกล้เคียงกับสีธรรมชาติ ในบางอาชีพเนี่ยต้องใช้การแยกสีค่ะ เช่น graphic design นะคะ การเลือกเลนส์กรองแสงสีฟ้าก็ควรดูที่อมเหลืองน้อยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ การรับประกันควรจะมีการรับประกันการเคลือบผิวเลนส์นะคะ เลนส์กรองแสงสีฟ้าถึงแม้ไม่ได้มีรายงานในการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อการสวมใส่นะคะ กลับพบว่าช่วยในการลดอาการตาล้า แล้วก็การนอนหลับได้ดียิ่งขึ้น และใครที่กำลังสงสัยหรือมีปัญหาเรื่องดวงตา ไม่ต้องนึกถึงใครค่ะ ให้นึกถึงหมออุ๊ยนะคะ หากชอบฟังความรู้เกี่ยวกับสุขภาพตาแล้วก็สายตาสามารถกด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ช่องทาง The Next Optical ได้เลยค่ะ